สวัสดีค่ะ วันนี้แบมจะพามาดูวิธีทำบ้าบิ่นสไตล์แบมแบมกันนะคะ วันนี้ใส่ฝอยทองไข่เค็มด้วยนะคะ น่าทานมากค่ะ แล้วก็มีเผือกค่ะ มีเผือกฝอยทอง แล้วก็มีไข่เค็มฝอยทองค่ะ วันนี้เราทำสองหน้านะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ดูรูปหน่อย หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ ลองไปทำตามดูได้นะคะ ลองไปทำชิมกันดูค่ะ อันนี้เป็นไข่เค็มฝอยทองค่ะ อร่อยมากค่ะ มันจะหอมฝอยทอง แล้วก็ก็มีความเค็มของไข่เค็มนิดหน่อยค่ะ คือโดยรวมแล้วเข้ากันค่ะ มันคือมันดีมากค่ะ คือมันเข้ากันดีสุดๆค่ะอันนี้เดี๋ยวแบมชิมนะคะ
ชิมกันค่ะว่าอร่อย ร้อนอยู่เลยค่ะร้อนมาก
เดี๋ยวชิมให้ดูเลยค่ะว่ามันอร่อยแค่ไหน มาดูเลยค่ะ มันอร่อยค่ะ
อร่อย
แบบ
คือดีแต่มันร้อน
คืออร่อยอ่ะ มันบอกไม่ถูกอ่ะ คือมันเข้ากันนะคะ
อยู่ใกล้
ลองไปทำดูนะคะ
อร่อยมาก
ว่ามันจะอร่อยแบบที่แบมทำไหม แต่ว่าส่วนตัวแล้วคือคือมันได้ค่ะ
เข้ากัน
มันเข้ากันอ่ะ คือมันดี มันสามารถเอาไปทำขายได้อะค่ะ
อร่อย
มาดูใกล้ๆเลยค่ะ อร่อยค่ะ สำหรับพวกเรานะคะ แล้วก็ขอจบแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวหาคลิปให้ดูใหม่นะคะ